อยู่กับ roommate ต้องปรับตัวยังไงบ้างนะโหฉันใช้ชีวิตคนเดียวมาทั้งชีวิตแล้วเคยอยู่คนเดียวนะจะวุ่นวายมากแต่สำหรับคนที่เคยอยู่มาแล้วนะคะเราก็อาจจะต้องจูนกับ เพื่อนคนใหม่ เพื่อนร่วมห้องคนใหม่นิดหนึ่งนิดหนึ่งอันเนี้ยมันคือจากประสบการณ์ของเราอยากจะให้เข้าใจเป็นภาพรวมก่อนนะคะว่าอย่างแรกขอบอกทุกคนไว้ก่อนว่าการมี roommate ไม่ได้เท่ากับเพื่อนนะคะ roommate เนี่ยคือแค่เป็นเพื่อนร่วมห้อง คือไม่ใช่ว่าไม่แคร์เลย แต่เราแค่ไม่อยากให้เอาความรู้สึกของตัวเอง ความรู้สึก 24 ชั่วโมงชีวิตในการใช้ชีวิตของฉันเนี่ยไปฝากไว้กับคนคนหนึ่งที่ได้ชื่อว่า roommate เพราะฉะนั้นอย่าไปคาดหวังว่าเขาต้องทำอย่างนั้นสิ เขาต้องบอกอย่างนี้สิ เขาต้องพูดแบบนี้สิ เราต้องรู้สึกดีสิ เราต้องรู้สึกไม่ดีสิ อย่าไปคาดหวังเยอะนะคะ กับคำว่า roommate นะ ถ้าเราไม่คาดหวังเยอะเราจะไม่ผิดหวังแล้วเราจะไม่มีปัญหาเยอะ การอยู่กับ roommate ที่ดีที่สุดนะ3ปรับ ปรับใจ ปรับอารมณ์ ปรับการดำเนินชีวิตนะ เราว่าปรับในที่นี้เนี่ยก็คงจะขึ้นอยู่กับการที่เราจะมาพูดคุยกันก่อน อยู่แล้วก็พูดคุยระหว่างอยู่ เริ่มจากการพูดคุยเนี่ยวันแรก ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นโลกออนไลน์ run วงการแบบ 24 ชั่วโมงก็ตามนะคะ แต่ว่าเราว่าการเจอหน้ากันเนี่ยมันทำให้เราเห็น reaction ของบุคคลบุคคลหนึ่งที่จะมาเป็นเพื่อนร่วมห้องเรามากกว่านะเราเป็นคนแบบไหน เขาเป็นคนแบบไหน เขาชอบแบบไหน เราชอบแบบไหนนะคุยกันให้รู้เรื่องแต่วันแรกนะว่า 2 จากที่เรารู้แล้วเนี่ยองค์ประกอบรวมว่า 2 คนนี้จะต้องมีอะไรมาอยู่ตรงกลางอ่ะสมมติเราแตกต่างกันมากเลย อาจจะไม่ต้องสร้างกฎนะ อย่าสร้างกฎเด็ดขาดนะคะ กฎ มีไว้เพื่อทำโทษนะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าทำผิดหรือไม่ได้ทำตามกฎเนี่ย แหกกฎละเมิดกฎ หรือนู่นนี่นั่นนะคะ ก็จะต้องถูกลงโทษถูกไหม เพราะฉะนั้นอย่าตั้งกฎเด็ดขาดย้ำ warning นะอย่าตั้งกฎนะคะ คือการทำอะไรที่มันมีกฎครอบ หรือมันไม่มีความยืดหยุ่นเลย มีแต่ตัวคำว่าบังคับอย่างเดียวเนี่ย มันจะทำให้คนคนหนึ่งรู้สึกอึดอัดในการอยู่ด้วยกันในการอยู่ร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยเราว่า อย่างหนึ่งที่ต้องมีคือความยืดหยุ่น หาข้อตกลงร่วมกัน ฉันชอบฉันแชร์แบบนี้นะ ฉันแสดงความคิดเห็นแบบนี้ แล้วเรามาคุยกันให้เข้าใจให้ใช้คำว่า พยายามทำความเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งให้มากกว่าการบังคับ ข้อที่ 3 ระหว่างอยู่ด้วยกัน ความในใจหรือเรื่องที่ควรพูดนะให้พูด ต้องกล้าพูดนะคะ เช่น ค่าห้องเดือนนี้ขอจ่ายช้านะ เดี๋ยวเราจ่ายค่าส่วนเกินให้พูดไปเลยนะคะ หรือเราทำอันนั้นพังขอโทษนะ เดี๋ยวจะซื้อให้ใหม่ ถ้ามารู้ที่หลังมันจะมีความอย่างหนึ่งอะมันจะมีอย่างหนึ่ง มันจะมีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันอะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ควรพูดก็พูดต้องกล้าพูดนะคะ มันไม่ใช่เรื่องเราว่ามันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย 4 ตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับหอ ให้นึกถึง roommate ตลอด เช่น สั่งของมาแบบเป็นตู้ขนาดใหญ่ บอกเพื่อนหน่อย บอก roommate หน่อยว่าเดี๋ยวเราจะมีตู้เข้ามานะ ซื้ออันนี้ได้ไหม เอามาไว้ในห้อง อย่างนี้เอามาไว้ตรงนี้ได้ไหม คือพื้นที่มันต้องใช้ร่วมกันนะคะ มันต้องคุยกันอยู่แล้วว่าจะเอาอะไร add in เข้ามาในห้องนะคะ อีกเรื่องนึงนะที่จะเป็นประเด็นนะคะ ก็คือ เรื่องของการเอาของของเพื่อนมาฝากไว้ในห้องนะคะ เป็นอะไรที่ ถ้าไม่ได้บ่อยครั้งก็คงจะไม่มีปัญหา แต่ถ้าบ่อยๆเนี่ยบางคนเขาก็สะสมเก็บไว้ในใจเบิดตุ้มเดียวออกมานะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องที่ดีนะ ไม่ใช่เรื่องที่ดี ก็ฝากได้แต่อย่าเป็นของชิ้นใหญ่เยอะหรือทำให้มันแบบรกห้องเกินไป ในส่วนของการอยู่ร่วมกัน 5 นะคะ พยายามอย่าทะเลาะกัน <laughs> อย่าทะเลาะกันนะคะ อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่นะคะ แต่ว่าเรื่องใหญ่ ที่มันใหญ่อยู่นะคะ ก็ทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ คือถ้ามาแก้ปัญหาด้วยวิธีการเล็กเนี่ย มันอาจจะไม่จบในปัญหาใหญ่เนาะ คำพูดและการกระทำเนี่ยควรจะระมัดระวังอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าการกระทบกระทั่งเนี่ยเกิดขึ้นกันได้ง่ายเหลือเกิน แล้วเวลาเราด้วยกันเนี่ยมันจะอยู่ยาก มีอะไรให้คุยกันนะคะ อย่าหนีไปนอนที่อื่น เพราะว่าเราเป็นห่วง นะคะ รวมไปถึงเพื่อนร่วมห้องอาจจะเป็นห่วงด้วยนะคะ แล้วก็ ทางครอบครัวก็จะเป็นห่วงด้วยเนาะ อยากให้มันจบด้วยสภาพที่ว่าต้องแยกกันนอน เข้าใจไหม เยอะกว่านี้เนี่ยเราว่ามันคงจะเป็นเรื่องของความแยกย่อยลงมาแหละว่ามันมีประเด็นไหนบ้างที่จะต้องเอามาพูดกันนะคะ ส่วนเรื่องที่เราพูดไปทั้งหมดเนี่ยเราคิดว่าเป็นคำแนะนำจากเราละกัน การอยู่ร่วมกับคนอื่นเนี่ย ใช้ชีวิตร่วมกับคนคนหนึ่งเนี่ย มันไม่ใช่แค่เขานะคะ แต่มันคือเรา ทุกอย่างนะ ไม่มีอะไรฟิกหรือตายตัวในชีวิตนะคะ ก็แก้ปัญหาเอาหน้างานเอาละกัน ตัดสินใจหน้างานเอาละกันนะคะ แต่ก็ให้มันมีอยู่ในความรู้สึกที่ว่าโอเคฉันมี อะไรเป็นตัวตัดสินว่าฉันจะตัดสินใจแบบนี้วัดจากอะไร สิ่งที่เราพูดคือคำแนะนำ และสุดท้ายเนี่ยเรา ไม่ได้ให้เอาไปใช้เลย เอาไปพิจารณา แล้วก็เอาไปปรับใช้ในรูปแบบที่เหมาะสมกับแต่ละคน แล้วเราก็จะบอกว่าเรา เคารพในการตัดสินใจในการเลือกวิธีการใช้ของแต่ละคน